พิษรักทัณฑ์ซาตาน ตอนที่ 32 กลิ่นหอมและเสียงดังโครมๆทำให้เปลือกตาบางค่อยๆเปิดขึ้น ลักษณารีอ้าปากหาวพลางบิดตัวก่อนจะลุกขึ้นนั่ง แล้วก็ต้องสูดปาก เมื่อรู้สึกปวดหนึบที่ฝ่าเท้า ตื่นแล้วเหรอครับ ทานข้าวกันนะ ดวงตากลมโตที่เพิ่งผ่านการตื่นนอน มองร่างสูงของสามีที่เดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับจานสองจาน ไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างแต่มันก็หอมใช้ได้เหมือนกันรดิศมองหน้าคนตัวเล็กแล้วก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน หน้าตาของลักษณารีตอนตื่นนอนน่ะน่ารักที่สุดเลยล่ะ วางจานลงบนโต๊ะทำงาน ที่เช้านี้จะต้องกลายเป็นโต๊ะทานข้าวจำเป็น เพราะเขาไม่อยากให้หญิงสาวเดินขึ้นขึ้นลงลง ไปทานข้างล่างเกรงว่าจะไม่สะดวก จึงเลือกที่จะยกขึ้นมาทานบนห้องนี้แทน อรุณสวัสดิ์ครับ ที่รักของพี่ ร่างสูงเดินไปนั่งข้างๆร่างบาง และโน้มตัวไปจุมพิษเรียวปากบางอย่างแผ่วเบา ก่อนจะส่งยิ้มอ่อนโยนให้กับภรรยารัก ลักษณารีตกใจมาก ที่รดิศทำอะไรแบบนี้ แต่ก็พยายามไม่แสดงสีหน้าอะไรออกมามากนัก ที่รักของพี่อย่างนั้นน่ะเหรอ ทำไมจู่ๆหัวใจก็กลับมาเต้นแรงแบบนี้กันล่ะเมื่อวานยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย รีบทานข้าวกันเถอะจะได้เดินทาง อ๋อแล้วก็เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้พี่เตรียมให้พิงแล้วนะครับ ลักษณารีได้แต่มองหน้าคนตัวโตอย่างงุนงง วันนี้ เราจะไปเที่ยวกัน แต่ ลักษณารีมองเท้าของตัวเองแล้วก็เกิดความลังเลใจ พี่จะเป็นเท้าให้พิงเองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรดิตหัวใจเต้นรัวเมื่อลักษณารีพยักหน้ายิ้มยิ้ม รอยยิ้มที่เขาปรารถนาจะเห็นมันอีกสักครั้ง เพียงแค่นี้ก็คุ้มมากกับสิ่งที่เขาได้ทุ่มแรงกายและแรงใจลงไป ลักษณารีทำท่าจะลุกขึ้นแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อคนตัวโตตรงเข้ามาช้อนตัวเธอไปอุ้มเอาไว้รดิตทำเหมือนว่าเธอตัวเบาหวิวราวกับขนนกอย่างนั้นน่ะแหละ พี่บอกแล้วไง ว่าพี่จะเป็นเท้าให้กับพิงเอง อยากแปรงฟันก่อนนะคะ เสียงหวานบอกอุบอิบเมื่อคืนเธอก็ไม่ได้อาบน้ำ ฟันก็ไม่ได้แปรงด้วยซ้ำไป ก้มมองชุดตัวเองแล้วก็ต้องหน้าร้อนเห่อ เมื่อนึกถึงเมื่อคืน ที่รดิตเป็นคนเปลี่ยนเสื้อให้กับเธอรดิตเปลี่ยนเป้าหมายเป็นห้องน้ำแทนโต๊ะทำงาน ค่อยๆวางร่างบางลงกับพื้นอย่างระมัดระวัง ยืนได้หรือเปล่าครับ แล้วเจ็บมากหรือเปล่า ถามด้วยความเป็นห่วงสุดหัวใจ ร่างบางส่ายหน้าเล็กน้อย แม้จะยืนไม่ค่อยถนัดก็ตาม แต่ก็พยายามไม่ขอความช่วยเหลือจากคนตัวโต มันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ กับการที่รดิศกลับกลายมาเป็นคนที่คอยดูแล เอาใจใส่เธอในทุกๆเรื่องแบบนี้ เธอยังไม่ค่อยชิน พอแปรงฟันเสร็จก็ถูกรดิศอุ้มไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ราวกับว่าเธอเป็นตุ๊กตาตัวน้อยๆ เขาเอาอกเอาใจ ทั้งป้อนข้าวให้กับเธอ จนต้องหยิกแขนเพื่อย้ำตัวเองเอาไว้ว่า ไม่ให้ใจอ่อนง่ายๆ เธอไม่อยากกลับไปเจ็บ กลับไปร้องไห้เจียนตายเหมือนกับตอนนั้น พอเถอะค่ะ พิงทานเองได้ จ้องหน้าเขาแล้วก็พูดเสียงเรียบๆ ทำเอารดิศหน้าจ๋อยลงไปทันตาเห็น มือหนาลดลงด้วยความน้อยใจ ทำถึงขนาดนี้ ลักษณารีก็ยังไม่ใจอ่อน พี่ขอโทษที่ทำให้พิงลำบากใจ เขาก็แค่อยากดูแลเอาใจใส่เธอทุกเรื่อง แต่ก็ลืมนึกไปว่า บางครั้งมันอาจจะทำให้เธอรำคาญ เกลียดตัวเองยิ่งกว่าอะไร พอนึกย้อนไปถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมา มีแต่เรื่องร้ายๆ ไม่เคยมีเรื่องดีๆให้น่าจดจำเลยสักนิด ดีแต่ทำร้ายจิตใจคนตัวเล็กให้บอบช้ำแทบทุกครั้ง ทานข้าวเถอะค่ะ เสียงหวานที่ดูนุ่มนวลขึ้นมาเล็กน้อย ดึงสติของรดิศกลับคืนมา ชายหนุ่มส่งยิ้มให้กับเธอ ก่อนจะก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อไป แม้ว่าตอนนี้เขากินอะไรไม่ลงแล้วก็ตาม แต่เมื่อเห็นว่าลักษณารีดูมีความสุขกับอาหารตรงหน้า หัวใจของเขามันก็เริ่มผลิบาน เหมือนมีน้ำมารดให้ชุ่มฉ่ำได้อย่างน่าชื่นใจ พี่น่ะตั้งใจทำมากเลยนะ มื้อนี้พี่เป็นคนทำเอง รีบพูดออกไปให้คนตัวเล็กได้รับรู้ อร่อยค่ะ บังคับไม่ให้ตัวเองยิ้ม ปั้นหน้านิ่งๆแล้วค่อยตอบกลับไป แต่นั่นก็สร้างความดีใจให้กับคนที่ตั้งใจทำอาหารมื้อเช้า พี่จะฝึกทำบ่อยๆนะครับ ถ้าพิงชอบ คนพูดหน้าชื่นบาน เมื่อภรรยาชมว่า อาหารที่เขาลงมือทำมีรสชาติอร่อย คำพูดสั้นๆ แต่ทำให้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป สายลมเย็นๆทำให้ร่างบางต้องกอดตัวเองเอาไว้ กลิ่นอายและภาพของทะเลในยามเย็นตรงหน้า มองแล้วมันทั้งสวย ทั้งรู้สึกเศร้าไปในเวลาเดียวกัน ก็เหมือนกับความรักของเธอตอนนี้ ซึ่งไม่อาจรู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป รดิศจะฝืนทำแบบนี้ไปได้อีกนานเท่าไหร่กัน หากเธอยอมหวนกลับไปเป็นคนเดิม คนที่ว่านอนสอนง่ายสำหรับเขา เขาจะทำร้ายหัวใจของเธออีกหรือเปล่านะ หากพระแพงกลับมา เขายังจะเลือก จะหันหลังให้กับเธอ แล้วก้าวไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกไหม มันทรมานมากเลยนะ รักไปเธอก็เจ็บช้ำระทมอยู่ทุกลมหายใจ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ใช่ว่าจะไม่เจ็บ แต่เพราะไม่อยากเจ็บไปจนตาย ถึงได้ถอยออกมาแบบนี้ยังไงล่ะ มานั่งทำอะไรตรงนี้นะครับ ร่างสูงที่เพิ่งเดินมา ทิ้งตัวนั่งลงข้างๆภรรยารัก ก่อนจะเอื้อมมือไปจับผมทัดหูให้กับลักษณารี แก้มใสๆที่เขาปรารถนาจะจุ่มพิษสักครั้ง มองจากทางด้านข้างแบบนี้ เธอสวยยิ่งกว่าอะไร สวยกว่าผู้หญิงทุกๆคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาเสียอีก งดงามทั้งใบหน้า และจิตใจของเธอนั้นก็ราวกับดอกกุหลาบสีขาว รดิศหันไปมองภาพตรงหน้า เขายอมรับว่ามันสวยงาม แต่ก็ยังแพ้คนข้างๆ พิงค์ครับ รวบรวมความกล้าแล้วเอื้อนเอ่ยชื่อหญิงสาวที่รัก ลักษณารีไม่ได้ตอบรับเขา ไม่แม้แต่จะหันมามองหน้าเขาด้วยซ้ำ ทั้งๆที่นั่งอยู่ข้างๆกันแค่นี้ เรามาเริ่มต้นใหม่กันได้หรือเปล่า พี่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อพิงค์เลยนะ รดิศไม่สามารถทนต่อความกดดัน ภายใต้ความเงียบงันแบบนี้ได้อีกต่อไป เขาคว้ามือบางมากุมเอาไว้ ก่อนจะนำมาแนบแก้มสากของตัวเอง พี่รู้ว่าที่ผ่านมาพี่ทำผิดมามาก มากจนไม่น่าให้อภัย แต่พี่ขอเถอะนะ ขอโอกาสจากพิงค์แค่ครั้งเดียวเท่านั้น น้ำเสียงของเขามันว้าวอน มันเต็มไปด้วยความเสียใจสุดซึ้ง ลักษณารีไม่ได้ดึงมือกลับไป ปล่อยให้คนเป็นสามีกุมมือแบบนี้ต่อไปอย่างนั้น คิดแล้วมันก็น่าขำเหมือนกันนะ ที่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว รดิศรู้ตัวช้าไป กว่าเขาจะรู้ตัวว่ารัก หัวใจของเธอก็แหลกสลายไปแล้ว มันเริ่มร้าวตั้งแต่หลังจากแต่งงานนั่นแหละ แต่เธอก็พยายามประสานให้มันเหมือนเดิม จนสุดท้ายมันก็พังลงมาในที่สุด แล้วพิงค์ เคยได้รับโอกาสเล็กๆนั่นจากพี่โรมบ้างหรือเปล่าคะ พี่โรมเคยให้ความจริงใจกับพิงค์บ้างไหม หันไปถามเขาช้าๆ เธอพยายามปรับเสียงให้เป็นปกติ ทั้งที่ข้างในกำลังสั่นไหว คล้ายกำลังร้องไห้ออกมา เธอขอโอกาสจากเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา มีแต่รอยยิ้มที่เย้ยหยัน พร้อมกับมือที่สะบัดออกจากเธอ เขาทิ้งเธอให้อยู่ตัวคนเดียวเสมอ เพราะมีใครอีกคนที่สำคัญกว่า พี่รดิศมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความรวดร้าว ปล่อยมือบางลง เพราะตอนนี้เขาต้องการที่จะเช็ดน้ำตาให้กับเธอ เขาควรจะทำอย่างไรดี ลักษณารีถึงจะกลับมาหาอ้อมอกเขาเหมือนเดิม ตอนนี้เขาเหมือนคนไม่มีความหมาย ไม่ว่าจะเข้าใกล้เธอเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่าเธอตั้งกำแพงไว้สูงเหลือเกิน เรื่องเลวๆพวกนั้น มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก พี่มันโง่เอง ที่รัก ได้โปรด พี่รักพิงค์มากๆจริงๆนะ พลามบอกเสียงเบา นิ้วโป้งปาดน้ำตาออกจากใบหน้างามด้วยความเจ็บปวด อย่าร้องสิ เราร้องไห้มามากพอแล้วนะ พี่อยากเห็นแต่รอยยิ้มของพิงค์ ลับหลัง พี่โรไม่เคยหยุด ไม่ว่าจะเมื่อก่อน หรือว่าตอนนี้ น้ำใสๆที่ไหลรินลงมาอาบแก้มใสอย่างน่าตกใจ เสียงหวานที่สั่นเครือนั่น แทบทำให้คนฟังทุรนทุราย จนทำตัวไม่ถูก ทั้งตัวมันชาไปหมด เมื่อเห็นหญิงสาวอันเป็นที่รักอยู่ในสภาพแบบนี้ ลักษณารีรู้มาโดยตลอด ไม่พิงค์มันไม่ใช่แบบนั้น ตั้งแต่มีพิงค์พี่ก็ไม่เคยมีอะไรกับใครเลยนะ รวบมือหญิงสาวเอาไว้ ต้องทำอย่างไร เธอถึงจะเชื่อเขา สัมพันธ์แบบลึกซึ้งน่ะ เขาไม่เคยให้ใคร นอกจากเธอจริงๆนะ ดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตา จ้องมองชายหนุ่มด้วยความเสียใจ รดิศเองก็มองเธอด้วยสายตาอ้อนวอนเหมือนกัน จนเธอต้องเบือนหน้าหนีไปทางอื่น ใจหนึ่ง พิงก็อยากจะไป อยากหลุดพ้นจากความเจ็บปวดพวกนี้สักที เธอพูดผ่านสายลมที่พัดผ่านมา รดิศรู้สึกว่าสายลมนี้มันช่างเย็นเยือก ก่อกลุ่มหัวใจเขาเหลือเกิน ไม่พิง อย่าทิ้งพี่ไป ขยับตัวเข้ามาแล้วกอดร่างบางเอาไว้ ไม่รู้ว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือว่าเสียใจกันแน่ ที่ลักษณารีโดนแก้วบาดที่เท้าน่ะ มันก็เลยทำให้เธอลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไปไม่ได้ ถึงวิ่งไปก็คงจะไม่ถนัดเท่าที่ควร อย่าจากพี่ไปไหน ได้โปรดเถอะนะรดิศพร่ำบอกเสียงแหบพร่า เขารู้สึกเหมือนกำลังโดนสูบเรี่ยวแรงออกจากร่างกาย เพียงแค่ได้ยินว่า ลักษณารีอยากจะไปจากเขา ถ้าหากย้อนกลับไปได้ พิงก็ไม่อยากเจ็บปวดเหมือนกันค่ะ เรา ไม่น่ามาเจอกันเลยเนาะ ลักษณารีอดทึ่งในตัวเองไม่ได้ เมื่อพูดอะไรที่เก็บสะสมมานานออกไปอย่างนั้นรดิศเองก็ดูตกใจเป็นอย่างมาก เขาเบิกตากว้างพร้อมกับส่ายหน้าไปมา ราวกับว่าไม่ยอมรับคำพูดของเธอ ไม่รู้ว่ามันจะสายไปหรือเปล่า ถ้าหากพิงค์อยากจะเริ่มต้นใหม่ กับคนที่เขารักและก็รอพิงค์มาตั้งนาน เธอส่งยิ้มเศร้าๆไปให้กับคนเป็นสามีอย่างรดิศ ถ้าก่อนหน้าที่จะต้องพบเจอกับความเจ็บปวด ถ้าตอนนั้นเธอเลือกคีรติ ก็คงไม่ต้องมานั่งร้องไห้เจ็บปวดแทบเป็นแทบตายแบบนี้ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงความคิดที่เห็นแก่ตัว ที่แวบเข้ามาในชั่วขณะหนึ่ง แค่อยากจะรู้ว่า ถ้าพูดออกไป คนตรงหน้าจะรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของเธอบ้างหรือเปล่า เอาจริงๆยังไงเธอก็ยังเลือกที่จะรักเขาอยู่ดี รักเขาทั้งๆที่รู้ว่าหัวใจต้องร่ำไห้ ขอร้องละคนดีพี่ขอโทษรดิศอ้อนวอนคนตัวเล็กเสียงสั่น เขายอมแล้ว ยอมทุกอย่าง ให้เธอลงโทษอย่างแสนสาหัสเลยก็ได้ แต่ไม่มีวันยอมที่จะให้เธอเดินออกไปจากชีวิตของเขาเด็ดขาด พี่โรม ลักษณารีตกใจยกมือปิดปากตัวเอง เมื่อจู่ๆรดิศถอดรองเท้าของเธอออกก่อนที่จะก้มลงจูบเท้าของเธอ ตรงส่วนที่เป็นแผลนั้นยังแผ่วเบา หญิงสาวเงยหน้าขึ้นกระพริบตาทีๆเพื่อกลั้นน้ำตาเอาไว้สุดฤทธิ์รดิศทำแบบนี้ไปทำไมกัน พี่ขอเป็นคนรักษาแผลนี้เอง พี่เป็นคนทำให้พิงค์ต้องเจ็บปวด พี่ขออุทิศทั้งชีวิตทั้งหมดที่เหลือให้กับพิงค์เพียงคนเดียว นั่นคงไม่ใช่น้ำตาหรอกใช่ไหม ภาพตรงหน้ามันอาจจะเป็นแค่การสร้างภาพของเขาอีกครั้ง แต่ความจริง มันก็กระแทกใจเธออย่างรุนแรง เมื่อน้ำใสๆนั่นกำลังรินไหลออกจากดวงตาคมเข้มของคนเป็นสามี รดิศกำลังร้องไห้ ร้องเพราะกลัวว่าเธอจะจากเขาไป นะพิงนะ อย่าจากพี่ไปเลย ยิ่งย้อนกลับไป เขาก็ยิ่งอยากจะตะโกนออกมาดังๆอย่างเจ็บปวด ลักษณารีเกือบจะตายมาครั้งหนึ่งก็เพราะเขา คิดแล้วก็กำหมัดเข้าหากันแน่น เมื่อภาพในวันนั้น มันแล่นเข้าสู่สมองของเขา ใบหน้าที่ซีดเซียว หลังจากที่คีรติอุ้มเธอขึ้นมาจากสระน้ำ ตอนนั้นเขาเลือกที่จะกระโดดลงไปช่วยพระแพง เพราะเธอบอกว่าตะคริวกินขา โดยที่ไม่รู้ความจริงว่า ภรรยาตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น เขาทำเธอเจ็บ ทำเธอร้องไห้มากี่ครั้งกันนะ ลับหลังเธอ ตอนที่คบกัน เขาไปมีอะไรกับผู้หญิงอีกคน ความสนุกทางร่างกายชั่วครั้งชั่วคราวนั่น ทำให้ลักษณารีฝังใจ จนมาถึงตอนนี้ รดิศหลับตาลงแน่น เมื่อเห็นหยาดน้ำใสๆของร่างบาง ร่วงเผลาะลงมา เขาเกลียดเหลือเกิน เขาเกลียดตัวเองยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดบนโลกใบนี้ ร่างสูงลุกขึ้น เดินตรงไปยังต้นไม้สูงใหญ่ กระหน่ำหมัดตัวเองใส่ไม่ยั้งเพื่อระบายความอัดอั้น บางที เขาควรจะเอาเลือดชั่วๆในร่างกายออกจากตัวอีกสักครั้ง ลักษณารีตกใจ จนทำตัวไม่ถูก เมื่อเห็นรดิศทำร้ายตัวเองแบบนั้น หญิงสาวพยายามลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล แต่ละก้าวมันเจ็บ แต่ก็ฝืนเพื่อที่จะเดินเข้าไปห้ามชายหนุ่ม ยิ่งเห็นเลือดของชายหนุ่มแบบนั้น ลักษณารีก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น เธอไม่ต้องการให้เขาเจ็บตัว ยิ่งเขาเจ็บตัวเธอก็เจ็บมากกว่าพันเท่า หยุดนะ พิงค์บอกให้หยุดยังไงล่ะ มือบางระดมทุบตีคนตัวโต ใบหน้างามดูแทบไม่ได้ เมื่อมันเต็มไปด้วยน้ำตาที่เปรอะเปื้อน ทำแบบนี้ทำไมคะ ทำร้ายตัวเองทำไม อยากเห็นพิงค์ร้องไห้จนตายอีกหรือไงกัน เธอร้องไห้จนปวดตาไปหมดแล้ว รดิศหยุดทันที เมื่อเห็นร่างบางเอ็นเอียง คงเพราะว่าเธอร้องไห้จนหนักเกินไป รดิศรวบตัวภรรยารักมากอดเอาไว้แน่น เมื่อเหลือบมองไปเห็นรองเท้าของเธอที่วางอยู่ เขาก็ต้องขบกรามเข้าหากัน เธอเดินมาห้ามเขาทั้งที่ไม่ได้ใส่รองเท้า ป่านนี้ทรายคงจะเข้าแผลไปหมดแล้ว ถึงจะเอาผ้าพันไว้ก็เถอะ ชายหนุ่มได้แต่หัวเราะเยาะตัวเองด้วยความเศร้าใจ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่เขาทำร้ายคนในอ้อมกอด ผู้หญิงที่เขารักเธอเกินกว่าจะพร่ำบอกออกมาเป็นคำพูดได้ ลักษณารีใช้เล็บจิบบากของรดิศเข้าหากันแน่น เมื่อชายหนุ่มกำลังล้างแผลให้กับเธอ เขาเงยหน้าขึ้นมองด้วยความเป็นห่วง เมื่อเธอจิกเล็บลงไปแบบนั้น พี่ขอโทษนะครับ พิงทนหน่อยนะ เสียงทุ้มบอกผ่านดวงตาที่ฉายแววความเจ็บปวด เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนที่รดิศจะก้มหน้าก้มตาทำแผลให้เธอต่อไป ดวงตากลมโตที่บวมช้ำ จ้องมองผู้ชายที่ทำแผลให้กับตัวเองด้วยความสับสน หลังจากที่รดิศเลิกบ้า ทำร้ายร่างกายตัวเอง เขากอดเธอเอาไว้แน่น ก่อนที่จะอุ้มเธอเข้าบ้าน แล้ววกเดินกลับไปเอารองเท้าของเธอมาพร้อมด้วยกล่องสีเหลือง ซึ่งก็คือกล่องยา เธอแทบอยากจะดึงเท้าตัวเองกลับมา เมื่อรดิศก้มลงไปจุมพิตที่ฝ่าเท้าของเธออีกครั้ง สัมผัสก่อนหน้านั้นทำเอาเธอพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เธอควรจะจัดการปัญหาตรงหน้านี้อย่างไรดี เดี๋ยวค่ะ มือบางแตะท่อนแขนของชายหนุ่มเอาไว้ ก่อนที่เขาจะทำท่าอุ้มเธออีกครั้ง ลักษณารีจับมือหนาเอาไว้ แล้วมองแผลตรงนี้ของเขาด้วยความเสียใจ เพียงแค่มอง น้ำตามันก็ตีตื้นขึ้นมาอีกละลอก ทำไมรดิศถึงชอบทำให้เธอร้องไห้แบบนี้กันนะ พี่โรมก็ควรจะทำแผลนะคะ ถ้าพิงทำให้ เขาพูดเสียงแผ่วเบา ค่ะ พิงจะทำแผลให้พี่โรมเอง รดิศนั่งลงข้างๆคนตัวเล็ก และปล่อยให้เธอทำแผลที่มือให้ เขามีโอกาสได้มองใบหน้างามอย่างใกล้ชิด ใจอยากจะยกมืออีกข้าง ไปลูบแก้มใสๆนั่น แต่ก็ต้องเตือนตัวเองเอาไว้ว่า อย่าทำอะไรลงไป โดยที่เธอกำลังลำบากใจอยู่ตอนนี้ ลักษณารีเปรียบเสมือนแก้วที่แสนจะบอบบางใบหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนทำแตกมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็เพิ่งมานึกได้เมื่อตอนที่มันสายไป เขารู้ตัวเองดีว่า ถ้าเกิดปล่อยให้คนตัวเล็กกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวของเธอ เขาจะไม่มีโอกาสได้กอดเธออีกครั้งแน่ๆ พ่อเลี้ยงวสุ รวมไปถึงวรเดชบิดาของเธอ ไม่มีวันยอมปล่อยตัวลักษณารีให้กับเขาแน่นอน ถึงคุณตาของหญิงสาวจะสัญญาเอาไว้แล้ว ว่าจะไม่กีดกัน แต่ก็ไม่ไว้ใจ แม้ว่าทะเบียนสมรสจะยังอยู่ก็ตาม ดังนั้นเขาจะรั้งตัวเธอเอาไว้แบบนี้ พิงค์เกลียดพี่มากหรือเปล่า ยังรักพี่อยู่ไหม เธอเงยหน้ามองเขาแวบหนึ่ง ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำแผลต่อไป ไม่มีคำตอบค่ะ อย่าถามอะไรพิงค์เลยนะคะ คนตัวโตขยับเข้าหาร่างบางอีกนิด ก่อนที่จะเอนศีรษะซบกับไหล่บางด้วยความอ่อนล้าไปทั้งตัว และก็หัวใจ ลักษณารีไม่ได้ว่าอะไร ปล่อยให้รดิศทำตามใจชอบ แม้ว่าจะทำแผลให้เขาไม่ถนัดก็ตาม แต่ในใจของเธอนั้นกำลังลิงโลด ตะโกนออกมาบอกว่าชอบให้เขาทำแบบนี้กับเธอ ขอแค่พิงค์ยังอยู่ตรงนี้ ถึงจะหมดรักพี่ไปแล้ว แต่พี่จะทำให้พิงค์กลับมารักพี่ให้ได้ รดิศไม่สามารถเก็บความรู้สึกที่อัดอั้นเอาไว้ข้างในได้ ยิ่งลักษณารีไม่ตอบ เขาก็ยิ่งคิดเองไปไกล มีใครบ้างที่โดนกระทำแบบนี้แล้วความรู้สึกจะยังเหมือนเดิม หากไม่เกลียดกัน ก็คงจะหมดรักกันไปแล้ว ทำให้ได้นะคะ ลักษณารีพูดเสียงแผ่วเบา ก่อนจะกุมมือคนตัวโตเอาไว้ เธอจัดการพันแผลให้เขาจนเสร็จ และก่อนที่จะตัดสินใจพูดให้ความหวังเขาแบบนี้ เธอเองก็คิดทบทวนเหมือนกัน ไหนๆก็เจ็บมามากแล้ว ตอนนี้เธอจะลองเสี่ยงดูอีกสักรอบก็แล้วกัน จะลองดูว่ารดิศนั้นจะสามารถทำให้เธอกลับมารักเขาได้ อย่างเต็มหัวใจอีกครั้งหรือเปล่า พิงค์ รดิศนั่งตัวตรง มือหนาประคองใบหน้างามอันล้ำค่าเอาไว้ พิงค์ไม่ได้ล้อพี่เล่นใช่ไหมครับ เสียงทุ้มถามตะกุกตะกัก ลักษณารี กลั้นใจพยายามไม่ยิ้มตามกับภาพตรงหน้า เธอยังไม่อยากให้รดิศได้ใจมากนัก พิงค์จะลองเอาหัวใจตัวเองไปเสี่ยงอีกสักครั้งค่ะ อย่างน้อย มันก็คงไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้ว เธอพูดหน้านิ่งๆ ฝ่ามือทั้งสองข้างของรดิศแทบร่วงหล่นทันที แม้จะปวดลึกกับคำพูดแทงใจของลักษณารี แต่ชายหนุ่มก็เลือกที่จะมองข้ามมันไป เพราะอย่างน้อย ตอนนี้โอกาสกำลังเดินเข้ามาหาเขาแล้ว ไม่เลยคนดี ไม่ต้องเสี่ยงอะไรอีกแล้วนะ เพราะพี่จะทำทุกอย่างเพื่อพิงเอง พิงไม่ต้องวิ่งตามพี่ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะที่รัก ใบหน้าคมคาย เลื่อนเข้าหาคนตัวเล็ก จมูกโด่งคมสันที่ได้มาจากคนเป็นพ่อ สัมผัสกับปลายจมูกของคนตัวเล็กแล้วหลับตาลง ไม่มีการฉวยโอกาส ไม่มีสัมผัสที่วาบหวาม เพียงเท่านี้ก็ทำให้หัวใจของคนทั้งสองคน อบอุ่นได้อย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะต้องพยายามขึ้นอีกหน่อย แต่เขาก็จะไม่ย่อท้อเด็ดขาด เมื่อตอนนี้กำแพงสูงที่ขวางกั้น มันได้เริ่มทลายลงไปแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับพิษรักทัณฑ์ซาตานตอนที่ 32 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องพิงค์ของเราก็เรียกได้ว่าใจอ่อนให้กับอีตาโรมของเราแล้วนะคะ ส่วนตอนต่อไป ความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม และการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ